สวัสดีค่ะ น้าหญิงสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งไปถอนฟันออกมาค่ะ เห็นไหมคะซี่นี้ค่ะเนี่ย เลือดยังกบปากอยู่เลยค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบสอง สิบสองกรกฎาคมนะคะ มาเพิ่งออกมาจากห้องถอนฟันค่ะ แล้วก็ไปใส่เครื่องมือมา สดๆร้อนๆค่ะ <laughs> ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอาการมันสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนค่ะ <laughs> คนที่ถามมาหนิงนะคะ ถอนฟันเจ็บไหม ตอนถอนไม่เจ็บค่ะ ตอนนี้ยาชาค่ะนี่ค่ะ ปากห้อยอยู่เลยค่ะ ปากกำลังรู้สึกริมฝีปากหนามากแล้วก็ห้อยมากค่ะ ถ่ายให้ดูก่อนนะคะ คุณหมอบอกให้กัดไว้แน่นๆค่ะ เพราะเลือดออกเยอะมาก เดี๋ยวถ้ากลับถึงบ้านยังไงเลือดหยุดแล้วนะถึงจะมารีวิวให้ฟังต่อนะคะ ว่าอาการเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวขอกลับบ้านไปพักก่อนค่ะ เสียเลือดเยอะมากค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ น้าหนิงสตอรี่กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าหนิงจะมาแนะนำเกี่ยวกับ หลังกับว่าหลังจากที่เราถอนฟันกันแล้ว เราจะต้องดูแลแผลถอนฟันยังไงอะค่ะ นะคะ คลิปก่อนก็คือถอนฟันแล้วเจ็บไหมคลิปนี้ก็คือหลังถอนฟันแล้วเราจะดูแลฟันเรายังไงคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคลิปคลิปเปิดตัวน้าหนิงอัดออกจากห้องถอนฟันติดเครื่องมือแล้วน้าหนิงก็ถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะจะได้มาลงในรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ น้าหนิงไปถอนฟัน ฟันกรามใหญ่ค่ะ ค่ะ ต้องขออภัยนะคะมันอาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะคะใครดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะคะวันนี้แผลมันอาจจะยังสดๆอยู่ค่ะน้าหนิงแต่น้าหนิงอยากจะให้ดูค่ะ แก้มก็จะตุยๆหน่อยนะคะเพราะว่า ฟันกรามใหญ่มัน มันเจ็บอะค่ะมันมันเจ็บมาก ก่อนหน้านี้ถอนสองซี่พร้อมกันโอเคก็ว่าเจ็บมากแล้วแต่พอมาถอนซี่นี้นะคะ เจ็บมากยิ่งกว่าค่ะได้เย็บด้วยได้เย็บด้วยนะคะเย็บสองจุดเลย นี่คือที่ถอนขึ้นมานะคะที่อยู่ข้างใต้ในในเหงือกของเรานะคะ นี่ค่ะฟัน คือฟันของน้าหนิงอะค่ะมันครอบอยู่ มันครอบอยู่แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ว่า พอมันนานเข้าค่ะ ฟันของน้าหนิงข้างล่างนี่ค่ะ มันอักเสบตรงรากฟันเนี่ยค่ะ พอน้าหนิงจะจัดฟันแล้วหนิงไปเอ็กซเรย์ฟันแล้วมันเห็นเป็นโพรง เป็นโพรงน้ำคุณหมอก็เลยแนะนำให้น้าหนิงถอน เพราะว่ายังไงก็จะจัดฟันอยู่แล้ว แล้วก็มันไม่เป็นผลดีกับเหงือกอะค่ะ ก็คือมันจะต้องรักษารากฟันหรืออะไรอีกเยอะแยะเลย แล้วมันต้องรื้อ มันต้องอะไรหมอก็เลยว่าถอนให้น้าหนิงถอน หมอนัด หมอนัดน้าหนิงบ่ายโมงนะคะ น้าหนิงก็ไปรออยู่ถอดเครื่องมืออะไรรอคุณหมอก็ประมาณบ่ายสองค่ะ บ่ายสองก็เข้าห้องถอนฟันนะคะ ถอดถอดเครื่องจัดมือจัดฟันออกก่อน แล้วก็ไปหาคุณหมอที่ห้องห้องถอนฟัน คุณหมอบอกว่า อ่า ฟันซี่นี้มันจะถอนยากหน่อย เพราะว่ามันเป็นฟันกรามใหญ่ เอ่อ รากมันลึกอะค่ะ และอีกอย่างน้าหนิงครอบฟันไว้ ครอบฟันไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาดึงอะค่ะ ฟันที่ครอบไว้มันอาจจะแตกหรือหักได้ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ แล้วคุณหมอก็ฉีดยาชา ฉีดยาชาเข็มที่หนึ่งประมาณสองหรือสามนาที แล้วก็ฉีดยาชาเข็มที่สองนะคะ ก็ตามขั้นตอนเดิมนะคะ ฉีดยาชาพอ พอคุณหมอถามว่ามันชาหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุณหมอจะถอนแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็เอาเครื่อง ครีมมาคีบมาถอนฟันนะคะ เขาบอกว่าเวลาดึงเนี่ย ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่ครอบฟันไว้เนี่ยมันอาจจะหลุดนะครับ ระวังอย่าให้มันลงคออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ให้น้าหนิงนอนแล้วก็หงายนะคะ แล้วคุณหมอก็ดึงค่ะ ดึง ดึงแบบว่าดึงจนแบบน้าหนิงเจ็บกรามข้างนี้ค่ะ คือแบบดึงแรงมาก เพราะฟันมันแน่นมาก ฟัน ฟันมันลึกมากอะค่ะ ดูค่ะ เนี่ย ดึง ดึง ก๊อก มันก็ดังก๊อก ก๊อก ใช่ไหมคะ แล้วไอ้นี่มันก็หลุดออกมาค่ะ ตัวที่เป็นที่เราครอบฟันไว้ค่ะ มันหลุดออกมา คุณหมอก็กลัวว่ามันจะลงไปในคอน้องน้าหนิงนะคะ คุณหมอก็เอา เอา เอา เอาลิ้นดูดไว้ ลิ้นดูดไว้ค่ะ น้าหนิงก็เอาลิ้นดูดไว้ค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ หยิบไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนแล้วค่ะ แล้วคุณหมอก็คีบตัวนี้ต่อ แล้วคุณหมอก็ดึง ดึง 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 จนน้าหนิงแบบนอนอยู่จนน้าหนิงยกมือแบบนี้ค่ะ โดนแบบยกมือ อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คือเจ็บมาก ข้างนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะมันชาใช่ไหม แต่ข้างนี้ค่ะ มันดึงแล้วแบบเหมือนกับว่ามันเป็นขากรรไกรแล้วมันรั้งกันนะคะ มันรั้งเหมือนขากรรไกรข้างนี้จะหลุดอะค่ะ ดึง ดึงแล้วนี่ว่าอะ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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ถ้าเราเจ็บเราต้องบอกหมอนะคะ ไม่ใช่ปล่อยหมอทำตามสบายนะคะ คือเราทนไม่ไหวค่ะ อะอะอะอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลย อ้าว เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยจับ คุณหมอจะช่วยจับนะคะ คุณหมอก็เลยมาจับขากรรไกรของน้าหนิงไว้ครึ่งหนึ่ง อีกมือหนึ่งคุณหมอก็ดึง รู้สึกว่าดึงนานค่ะ กว่าจะหลุดค่ะ ก๊อก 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 แบบ ดึงนานนะ <laughs> รู้สึกเจ็บแล้วก็ระบมไปหมดเลยค่ะ พอคุณหมอดึงสักพักนึงคุณหมอบอกว่าออกออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับเนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า เคสของน้าหนิงคือมันมีโพรงน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอเขาต้องทำความสะอาด ตอนแรกว่าจะเอา เอาเอาเนื้อเยื่อที่เป็นถุงน้ำอ่ะไปไปเข้าห้องแลบอะค่ะ ดูว่ามันเป็นอะไรแต่หมอบอกว่า พอถอนออกมาแล้วอ่ะมันเป็นแค่ถุงน้ำแบบเป็นเยื่อบางๆ มันไม่สามารถที่จะเก็บไปเข้าเข้าห้องแลบได้ แต่ว่า คุณหมอได้ใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงคุณหมอเขามีเครื่องกอฟันเหมือนเราเวลาเราไปขูดหินปูนค่ะ กอเข้าไปในแบบรากฟันของน้าหนิงข้างล่างอะค่ะ แบบ เสียวๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ใส่ยาใส่อะไรให้ใส่ยาฆ่าเชื้อใส่อะไรให้แล้วคุณหมอก็ เย็บค่ะ คล้ายๆกับผ่าฟันคุด เพราะว่าแผลมันใหญ่มาก ค่ะนี่ค่ะ เย็บเย็บสองจุดค่ะ เย็บสองจุด แล้วคุณหมอก็บอกก็ก็ห้ามเลือดให้น้าหนิง ห้ามเลือดโดยการเอาผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซวันนี้น้าหนิงจะมาสาธิตการกัดผ้าก๊อซด้วย เพราะว่าการกัดผ้าก๊อซเพื่อห้ามเลือดบางคนก็ทำไม่ถูก ผ้าก๊อซนี่เป็นที่คลินิกให้น้าหนิงมา ผ้าก๊อซที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะนี่ค่ะ มันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้นะคะก็ผ้าก๊อซนี่ค่ะ เป็นเป็นก้อนแบบนี้ แล้วเราก็อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พับให้มันเป็นแบบให้มันได้ขนาดกับฟันของเราที่เรา ที่เราไปถอนมาค่ะน้าหนิงจะกัดให้ดูนะคะ แต่ฝั่งนี้กัดไม่ได้นะคะ เจ็บค่ะ แต่ว่าจะฝัดกัดฝั่งที่น้าหนิงเคยไปถอนมาแล้ว อันนี้ค่ะเอาเข้าไอค่ะค่ะ เข้าไอให้เอาเข้าไปให้มันพอดีกับร่องฟันของเราที่เราไปถอนฟันมาค่ะ ค่ะ แล้วก็กัดกัด นี่ค่ะ กัดให้แน่นๆ ให้มันไปแทนที่ฟันที่เราถอนออกมาเพื่อที่จะห้ามเลือด กัดตอนที่ ฟันมันยังชาอยู่นะคะ มันจะได้ไม่เจ็บแผล เพราะว่าถ้ามันยาหายยาชาแล้วเลือดมันไม่หยุดไหล กัดแล้วมันจะเจ็บแผลนะคะ นี่ค่ะ กัดแน่นๆ กัดแน่นๆนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ มันจะหาย เลือดมันจะหยุดไหลนะคะ แล้วก็น้ำเลือดกับ น้ำลายค่ะ ที่มันไหลออกมานี่ค่ะ ให้เราเข้าให้เรากลืนลงคอไปเลยห้ามบ้วนนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ นี่คือเทคนิคกลืนไปเลยห้ามบ้วนนะคะสำหรับซี่นี้นะคะ ที่น้าหนิงเพิ่งไปถอนมาเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะ เลือดมันออกเยอะมาก เพราะมันซี่ใหญ่ คุณหมอให้น้าหนิงกัด แล้วก็ให้หนิงน้าหนิงออกมารอข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะไปใส่เครื่องมือจัดฟันต่อค่ะ ออกมารอประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเลือดมันไม่หยุดไหลค่ะน้าหนิงก็ นอนรอว่างั้นเถอะค่ะน้าหนิงก็นอนรออยู่ที่คลินิกนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วทางคุณหมอที่ติดเครื่องมือค่ะ เขาก็บอกว่าให้น้าหนิงไปใส่เครื่องมือ พอไปที่ห้องใส่เครื่องมือคุณหมอบอกว่า เอ่อเลือดเลือดคุณแม่เยอะมากเลยค่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเลือดเลือดคุณแม่เยอะมากเลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวคุณหมอจะรีบทำให้นะคะอะไรเงี้ย น้าหนิงก็ยิ่งตกใจว่า เออว่า ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วเลือดก็ยังไม่ได้หยุดไหลเลยเลยค่ะ คุณหมอก็เอาเครื่องมาดูดแบบว่าเขาไม่ได้ดูดตรงแผลนะคะ เพราะว่า ดูดเอาน้ำลายออกแล้วก็คุณหมอก็รีบใส่เครื่องมือให้ให้น้าหนิงอะค่ะ เครื่องมือรอบนี้นะคะ คุณหมอเปลี่ยนเหล็กให้เหล็กหนาเหล็กเป็นเหล็กเส้นใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วก็ใส่ อ่าใส่เชนให้ที่ซี่ที่ถอนออกนี่ไปเกี่ยวกับอีกซี่หนึ่งเพื่อที่จะให้เลื่อนฟันข้างหลังออกมานะคะ แล้วก็การที่เราใส่ลวดเส้นใหญ่เนี่ย มันจะทำให้ มันเจ็บค่ะ มันมันเจ็บกว่าเดิม คือแผลถอนก็เจ็บอยู่แล้ว ยิ่งมาเปลี่ยนเป็นลวดเส้นใหญ่อีกก็เลยยิ่งเจ็บกว่าเดิมค่ะ น้าหนิงก็ เลือดมันไหลเยอะมากค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่า เออ ถ้างั้นให้คุณแม่กินยาแก้ปวดเลย สงสัยจะ แผลรอบนี้จะเจ็บมาก คุณหมอว่าอย่างนี้นะคะ มันคงจะปวดมากเพราะเลือดมันไหลเยอะแล้วมันก็แผลใหญ่เย็บไปตั้งสองจุดนะคะ คุณหมอก็เลยเอายาพารามาให้น้าหนิงกินค่ะ ตอนนั้นประมาณ บ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงไม่เกินเนี้ยค่ะ ให้ให้น้าหนิงกินกันไว้เลยค่ะ คุณแม่เกาะเกาะเผื่อว่ากว่ายามันจะออกออกฤทธิ์อะค่ะ พอน้าหนิงทำฟันอะไรเสร็จแล้วแบบ แบบเลือดมันออกเยอะมากคุณหมอก็เลยว่าคุณแม่มากับใครคะ อ่าถ้างั้นคุณแม่อย่าเพิ่งกลับเลยนะคะ เพราะว่ามันเสียเลือดเยอะให้คุณแม่พักก่อนไหวไหมน้าหนิงก็เลยบอกว่าน้าหนิงขับรถมาคนเดียวก่อนน้าหนิงเป็นลมค่ะน้าหนิงก็พักอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ พออาการดีขึ้นน้าหนิงก็ ก็ขอก็ก็เลยกลับบ้าน ค่ะสำหรับฟันซี่นี้นะคะ ถอดออกแล้วก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่ารากฟันมันมันอักเสบอะค่ะ มันก็มันก็ไม่ปกติอะนะคะ พอน้าหนิงถอนออกแล้วน้าหนิงก็รู้สึกโล่งใจค่ะ รู้สึกโล่งใจว่า เออ อะไรที่ที่เป็นเชื้อโรคอยู่ในในโพรงฟันเราเนี่ยมัน มันได้ถูกทำความสะอาดแล้ว คุณหมอได้ดูแลฟันให้เราแล้วค่ะ แต่ว่า ปัญหาที่เกิดก็คือเลือดมันไหลไม่หยุด ไหลเยอะ พอกลับมาถึงบ้านน้าหนิงต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าก๊อซอีกอะค่ะ เปลี่ยนผ้าก๊อซแล้วก็กาดสาเหตุหนึ่งที่ที่มัน เลือดมันหยุดไหลช้าอาจจะเป็นเพราะว่าน้าหนิงกัดผ้าก๊อซแค่แป๊บเดียวแล้วหนิงน้าหนิงก็ ไปเอาผ้าก๊อซออกใส่เครื่องมือจัดฟันนะคะมันคือมันไม่ได้กัดต่อเนื่องกันเพื่อให้ฟันให้ให้เลือดมันหยุดไหลก่อนแล้วค่อยไปใส่เครื่องมือค่ะ มันก็เลยขาดขาดช่วงไปอะค่ะ นี่ค่ะน้าหนิงก็เลยกลับมากัดต่อที่บ้าน ก็ สองทุ่มสามทุ่มก็ยังไม่หยุดค่ะสี่ทุ่มก็ยังไม่หยุดค่ะ แต่ว่าก็ก็ดีขึ้น ก็ประมาณสี่ห้าทุ่มค่ะแล้วหนิงก็กินยา พาราอีกเม็ดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าก๊อซแล้วก็กัด กัดนี่ค่ะ ถ้ากัดอย่างนี้คือเจ็บระบมเลยแผลตรงนี้คือเจ็บระบมเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะน้าหนิงจะมาแนะนำว่า ถอนฟันแล้วต้องทำยังไงหนึ่งคือต้องห้ามเลือด ให้เลือดหยุดไหล โดยการกัดผ้าก๊อซแน่นๆ กัดแน่นๆนะคะ กัดแน่นๆประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นจากของน้าหนิงไม่ดีขึ้นน้าหนิงก็ดูใน Google นะคะเขาบอกว่าให้ใช้ เจลหรือน้ำแข็งประคบค่ะ นี่คือสิ่งช่วยของน้าหนิงนะคะ พอดีในตู้เย็นมันมีอยู่น้าหนิงก็เลยไปเอามาแช่ให้มันแข็งมันเย็นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราเราก็เอาผ้ามาห่อค่ะ ผ้าบางๆ ผ้าขนหนูบางๆก็ได้ หรือเป็นผ้าบางธรรมดานี่ค่ะ เอามาห่อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาประคบประคบตรงตำแหน่งนี้นะคะ ประคบไว้สัก ยี่สิบนาทีค่ะ ประคบไว้ แล้วก็ อ่าเว้นระยะไว้สักสิบนาทีค่ะ แล้วก็ประคบใหม่ อืม แล้วหนิงก็คบประคบอยู่อย่างเงี้ยประมาณสองชั่วโมง มันก็เลยเริ่มเริ่มดีขึ้นค่ะ เลือดเลือดมันก็เลยเริ่มหยุดไหลค่ะ แต่ว่าคืนนี้คืนนั้นนอนไม่หลับเลย เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่หยุดไหลค่ะ ประคบอย่างนี้นะคะ ประคบไว้อย่างนี้ นี่คือตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาน้ำแข็งหรือว่าเอาเจลที่เขาใช้ลดไข้เด็กเนี่ย ใช้ลดไข้เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะทำช่วยได้ค่ะ ช่วยได้นะคะ แล้วก็กินยา กินยาแก้ปวด กินยาพารานี่ก็คือกันไว้เลยนะคะ กินกันไว้เลย อย่าลองค่ะ นั่นนี่ค่ะน้าหนิงกินกันไว้เลยเพราะน้าหนิงกลัว วันนี้วันอาทิตย์ก็กินวันจันทร์ก็กินวันนี้วันอังคาร วันอังคารน้าหนิงก็ยังกินอยู่ อันนี้เป็นยาที่ทางคลินิกให้ให้น้าหนิงมา เนี่ยค่ะ น้าหนิงก็กินกินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเนี่ยค่ะหนิงก็น้าหนิงก็กินมันชื่อว่าไอบูโพรเฟนเนี่ยค่ะ หรือว่าจะเป็นยาพาราก็ได้นี่ค่ะ อย่างเงี้ยคลินิกให้มาให้มาสองอย่างคือผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซอย่างนี้นะคะกับอันนี้ผ้าก๊อซเปลี่ยนได้ถ้ามันเต็มมันล้นเปลี่ยนได้แล้วก็ลงในตำแหน่งกัดในตำแหน่งเดิมๆเน้นๆนะคะ เน้นๆแล้วเลือดมันก็จะหยุด พอเลือดหยุดอาการทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันดีขึ้นแล้ว นะคะ อย่าไปแทะ อย่าเอาลิ้นไปดุน อย่าไปแทะไปแกะ อย่าเอาไม้จิ้มฟันไปแจะไปอะไรมันทั้งสิ้นค่ะ แปรงฟันได้ คือแรกนั้นหนิงไม่แปรงนะคะ เช้าขึ้นมาหนิงน้าหนิงถึงแปรงฟัน แปรงฟันได้ แต่อย่าไปโดนแผลนะคะ บ้วนปากได้ แต่ไม่ใช่กลั้วปากแบบบุ้ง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 แบบน้ำเข้าไปกระเทาะเอามันออกมาอย่านะคะคราบเลือดตรงนี้มันจะช่วยปิดแผลแผลเราไม่ให้เลือดมันไหลออกมานะคะ แค่อมเบาๆค่ะ อมเบาๆ อมเบาๆ แล้วก็คายออก แค่นี้พอ แปรงฟันได้ นะคะ แต่ว่าอย่าไปโดนแผลนะคะ แล้วก็ บ้วนปากด้วยน้ำ ด้วยน้ำเกลือค่ะ แปรงฟันเสร็จแล้วก็บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ หรือว่าเวลาเราทานข้าวเสร็จ เราก็บ้วนปากด้วยน้ำเกลือค่ะ เนี่ยค่ะทำได้ไหมคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เหมือนน้าหนิงเหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ เพราะว่าน้าหนิงห้ามเลือดได้แล้ว อาการบวมอาการเจ็บน้าหนิงก็กินยานะคะน้าหนิงก็กินยา กับไว้ฟันน้าหนิงนี่ ถอนครบทุกซี่แล้ว คือถอนออกไปสามซี่ ต่อไปก็เป็นการจัดฟันแล้วทีนี้เจ็บหนักไม่มีแล้วค่ะ สบายๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะสำหรับคนที่จัดฟันนะคะ ถอนฟันเจ็บค่ะ เจ็บจริงนะคะ แต่เราก็ต้องทำนะคะ ค่ะ วันนี้น้าหนิงมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ถอนฟันเพื่อจัดฟันนะคะ ถอนฟันแล้วห้ามเลือดยังไงนะคะ สรุปค่ะ กัดผ้าก๊อซแน่นๆนะคะ กัดผ้าก๊อซแน่นๆ กลืนน้ำลายกับเลือดลงไปเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง กลืนลงไปไม่ต้องบ้วนออกมานะคะ แล้วก็สอง ทานยาพาราค่ะ ทานยาพารา แก้ปวดบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเลือดมันไม่หยุดไหลอะไรอย่างนี้ค่ะ เราประคบน้ำเย็นน้ำแข็งอะค่ะ เราประคบประคบตรงตำแหน่งที่มัน ที่มันที่เราไปผ่าตัดมาหรือว่าที่เราไปถอนฟันมาค่ะ ประคบนะคะ อย่าเอาลิ้นไปดุน อย่าเอาอะไรไปแทะไปแกะมันนะคะนะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการบ้วนน้ำ บ้วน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 นะคะ ก็คือเราให้กลืนลงไปนะคะ ให้กลืนน้ำลายน้ำอะไรลงไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มันก็จะผ่านพ้นไปค่ะ พอเลือดหยุดทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นวันสองวันสามวันคุณหมอเตือนไว้ว่าอาจจะปวดฟันหน่อยนะคะ อาจจะเจ็บแผลอาจจะระบมหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็ห้ามออกกำลังกายนะคะ ห้ามออกกำลังกาย ให้พักก่อน ให้พักผ่อนก่อน ทานอาหาร ทานอาหารอ่อนๆค่ะ น้าหนิงก็กินแต่โจ๊ก กินแต่โจ๊ก กินแต่โจ๊ก ไม่เบื่อค่ะ กินไปนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ เพื่อสุขภาพฟันของเรานี่ค่ะ น้าหนิงติดฟันติดลวดซี่ใหญ่นะคะ แล้วก็ เย็บไปสองจุดนะคะ แล้วก็สิ่งที่น้าหนิงจะต้องกลับไปพบคุณหมออีกอาทิตย์หน้าก็คือน้าหนิงต้องกลับไปตัดไหมค่ะ นี่ค่ะ เจ็บหนักค่ะ รอบนี้เจ็บหนักเลือดออกเยอะนะคะ แต่เราทำถูกวิธีเราห้ามเลือดตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างนะคะ เลือดอาจจะหยุดช้าหน่อยแต่ก็หยุดนะคะ แล้วเราก็จะปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่จะดัดฟันนะคะ ที่จะต้องถอนฟันนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ยินดีมากค่ะ ที่ทุกคนดูคลิปของน้าหนิงนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้น้าหนิงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ